ไม่รอดนะครับแสดงว่าวันนี้ไม่ผ่านบอกงี้เลย
อืม อืมอันนี้หนึ่งแปดสอง first นะครับถ้าไม่รอดเสาโกไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ใช่
รอดไม่ได้ครับ แต่ตัวนี้ถ้าไม่รอดวันนี้โดนทุบเนี่ย เนี่ย
ถ้าไม่รอดเสาโกไม่ผ่านนะครับไม่ work รอบนี้ไม่ work เลยขาด
กินยังเหมือนเดิม
นี่นี่มือ first นี่ ต้องรอดเสาโกด้วยถ้าไม่รอดอับอายอับอายอับอาย
เนี่ยเล่นอันเนี้ยซื้อมาสองลำแต่ลำสักไปเล่นอันหาแล้วนะ
อ้าวเฟิร์สนะครับ
อ้าว
โอ้ยแค่พอมั้ง
หนึ่งห้าศูนย์นะครับวันนี้หนึ่งห้าศูนย์เอ้ยหนึ่งห้าสองหนึ่งห้าสอง
หนึ่งห้าสองหนึ่งห้าสองแก้ไขด้วย
สีขาวโพดเลย
แล้วครับไปแล้วครับ โอ้โหทะยานไปอย่างสวยงาม
เกือบนาทีเลย
โอ้โหสวยงามมาก
ไม่รู้อะ เดี๋ยวดูวิวไอ้ Chai ใช่ Chai ไม่รอดแล้วกูเปิดรีโมทแม่ตกกับ พี ซี เอฟ พี ซี เอ็ม
ไม่มีกวนไม่มีกวนไม่มีกวน
ๆนี่ไฟไฟ ดับเครื่องไหม ดับเครื่องเลยเนี่ยดับเครื่องโอ้โหตายแล้ว ไม่ลงนะใคร นี่ดับเครื่องนะเนี่ย
ใครตั้งเนี่ย
ใครตั้งเนี่ย
เอาละครับ ไปมุมนั้นแล้วครับ
เอาละครับจะรอดเสาโกแล้วครับเตรียมดูครับนาทีระทึก
ได้มาช้าไปหน่อยเลย
ไม่ที่ถ่ายกับคนเขาให้ดูด้วยตัวลำขนาดไหน
โอ้ย ดับเครื่องดับเครื่องดับเครื่อง
เอาไลน์ไปให้มัน
รอดไม่รอดรอดไม่รอดสงสัยจะไม่รอดครับมางี้แล้วไม่รอด
ไฟเข้าเครื่อง
โอ้ยต้องติดหอกระจายเสียงนะ
งามจริงๆการ
เอาเล่นในประเทศชาร์จไปยัง ไปสิไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวไปที่ร้านนี่ไปเลย
อันนี้ออกจากที่ทำงานมาเหรอเนี่ยเรื่องไง
โอ้
เปล่าไอ เอาของที่ร้านมาเพิ่งกลับมาจากสิงห์บุรี
สวยงามครับสวยงามครับ
หาเนี่ย มันก็ไม่เห็น
เมื่อกี้มองไม่เห็นกิ่งไม้กิ่งนี้เกิดไปแล้ว
เหรอ
เออไม่เห็นกำลังมองรอบรอบนี้อยู่
นิ่งมาก
ว่าทำไมมาต่ำจัง
ดับเครื่อง มีดับเครื่องนะเนี่ย มีดับเครื่องนะ มีดับเครื่องนะ เร่ง เร่งแค่นี้เองก็ไปเลย แล้วจะลงได้ไหมเนี่ยรันเวย์ แล้วเราจะลงได้ไหมเนี่ย ร่อนจัด
เอาเราเตรียมหลบแล้วทีเนี้ย
จะลงแล้วเหรอ
เราจะลงแล้วล่ะ
เออวันนี้ ไม่เคยเห็นงูเขียวบินได้ทีวะ จะถ่ายรูปจะถ่ายรูปคู่เครื่องบินก็
นี่นี่งูเขียวงูเขียวงูเขียว
ช้ามากๆเลยนะ
วันแรกโน้ตก็บินไปโรงพยาบาลนะเนี่ย เออเนี่ยเครื่องบินไปโรงพยาบาลคนดูงูกัด
เอานี้อะไรมาตา
ขาด
ยาวเลย
โหไปแล้ว เลย
ไม่ผ่านหนึ่งครั้ง
ไม่ยอมลง <laughs> ต้องลงทางเดิมด้วยเลยมั้ง ต้องลงสวนลมแล้วครับ
บินตามลมมันไปกูเดี๋ยวบินสวนลมไม่มาเลย
เนี่ยลงที่นี่แหละไอ้ที่ ยังมายังไวเลย
เมื่อวานบินสวนลมไม่มาลม ก็โห ยังไม่ดีด้วย ตามลมก็ก็เยอะ
จีจียังโอเคอยู่ใช่ไหม
ใหญ่
ไฟดูไฟเป็นไง เห็นไฟไหมครับ
เอามือจับเลย
โว้ยเอากลับมาเอากลับมา
หัวเราะเยาะด้วยเห็นไหมเล่า